สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสุหมองสุบอนสุภุสุคน
จน บอกยามเขาใกล้ๆเลย <laughs> มันก็เชียงตัวไก่เลย
มาจ้าพี่น้องกินข้าว ต้มจืดอัน
อ่ะสอนคือคนละ
สาหร่ายลูกชิ้น
สอนคือคนละประเภทเนาะ
แล้วก็สิมีแกงปลา
แกงปลาดุก ใส่หน่อไม้เปรี้ยว
อันนี้มีอันหัวไชเท้า สาหร่าย แล้วก็จะมีอย่างก็ว่านี่ไหม
หึ เต้าหู้
เต้าหู้มาจ้ะ
อืม
แซ่บๆน้ำกันไก่ๆกินอาหารจืดๆไปโดนเยอะหน่อไม้สิได้แกงน้ำได้บ่
อืมตักลูกชิ้นมาสดว่ามือคือสั่นดอดแดดๆแท้เนาะ
อาการแบบใด
<laughs>
เกี่ยว
แอลกอฮอล์ฤทธิ์ซึมติฮะ
หนักปวด
ทำได้ได้อยู่มั้ย
กินหลายยี่ห้ออ้วงเป็นบ้าต่อไปเราเรานี่ไผกินไผก็เมาไผกินเหล้าบ่เมาก็ไปป่วยอยู่โรงพยาบาล
ไปหาหมอเลยแล้ว
<laughs> พี่น้อง
มันบ่เมา
เราเข้าปากความยากบ่มีน้ำเกลืออยู่แต่
สดน้ำบ่ถนัดว่ะ
สาหร่ายพี่น้องจ้ะ
นี่มันแกงปลาดุกแล้วมื้อแลงนี่ตักไว้ให้เจ้าสดอยู่เหลือหลายอยู่
สวยง่ายกว่าใช่
เต็มเต็มหม้อเลยอืมสมดีวางไว้นี่ก่อนเนาะอืมค่อยเมียน
อืมมาเด้อมาเด้อท้องใส่กะฉีดยามาแล้วไข้แน่พี่น้องจ้ะ
จักเข็มเมื่อคืนเมื่อวานอืม
หมอฉีดให้เข็มนึงแล้วก็ได้ยา
ป๊าด
เกลือแล้ว
ขี้ไคลน้ำป๊าดก็มีขี้ไคลน้ำมันวะ
อืมงมเอาอยู่ทะเล
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนเถ้าเถ้าน้ำเค็มติ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวๆบ่หุงข้าว ข้าวอยู่โรงอาหาร ต้มแต่ลูกชิ้น ต้มจืด เต้าหู้ไข่จ้ะ อยากหัว ก็ลองคน เป็นบาประเตอประตา นำหาโทรศัพท์เบิดคืน
ธรรมดาล่ะคนเมามันก็ลืมคาวเนาะ
จากคนบ่เว้า เราเข้าปากแล้วก็เว้าเด้อผู้ลางคน ให้สิกินสะตอนปลา
ส้มส้ม
อันนี้ออกลูกพ่อ
ส้มวะ เอ้าเขาเลยเหี้ยซ้ำอืม อือ
มันเป็นหน่อไม้ส้มจ้ะ อืม มันหลายหาถ้วยใหญ่ไปตัก เอาไปให้กินเรา เอาตัวตัวตัว
ส้มแห้ง
ความชื่อว่าแกงหน่อไม้ส้มเลยเนาะ
ก็ส้มโพดเนาะ
เสร็จปลาดาลูก
แต่หั้งคนน่าจะมักเด้
อืม
จะมักส้มๆคือ
ยายหนิงนี่ถ้าผสมบีบบักนาวใส่น้ำบักขามก็แล้ว แกงหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้ม บ่ว่า แซ่บคัก จะต้องมากินต้มจืด
แซ่บก็กินบ่ได้ดอก
อืม เดี๋ยวอาการจะบ่หาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเมนพี่น้องจ้า เอาเจ้าสินเหมือนเดิม เพิ่มเติมแต่ละคาบละมือกับความแซ่บ แต่ก็ห้องแคบๆตรงนี้ ลูกเชียนเนื้อสั้นดี
ข้าวพร้อมกินน้ำพร้อม
พากันกินข้าวเจ้าแล้วแค่
อ่า กินข้าวไปน้ำกินน้ำรองไปน้ำ
แม่แอนแม่แอนว่าติ ว่าหยังเกาะว่าติ แอนแม่ว่าติ
แอนแอนเอา
อืม แอนเอา ลูกก็บ่รู้จักแล้วเนาะ
เขาเรียกอะไรจะต้องมาถึง
ผักต้ม หัวไชเท้าห้าบาทด้วยนะ เนี่ยหัวหนึ่ง
หัวห้าบาท
อืม อืม ยังมากินจักคำ
เอออืม
หัวของฟัน
อืม ไปลาพี่น้องซะ
อืม ครับ
มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้บรรจุบ่ได้หลาย
อะไรใส่ไปเลย
<laughs> หึ
จะคำกันพี่น้องจ้ะ
เอามาไหม สั่นดอก จะข้ามมือกันนะ
ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลูกศิษย์
พยาธิโรคาก็อย่ามาใกล้มาไกลพี่น้องจ้ะ กินได้ เดี๋ยวหาแต่เหมาะยาคือกันเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจ
การ การไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐนะ
แม่นอโยคยา
อ่า อร่อยขนมอะไรเนี่ยก็
ขอบคุณ ทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่ทุกเม่นล่ะพี่น้องจ้า ชอบกดไลค์ใจกดแชร์กำลังแรงใจ ลาพี่ลาน้องพอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ